ครับก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขนะครับ คือ ก่อนหน้านี้ที่ผมทำการต่อเจ้าไฟ เดย์ไลท์ไปนะครับ ก็ คือผมใช้ชุดเจ้าตัวโมดูลนี้นะครับ โมดูลควบคุมไฟพวก DRL นะครับนี่นะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าลักษณะการทำงานมันเป็นยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขนะครับ ก็คือจะย้ายเจ้าตัวไฟ เดย์ไลท์นะครับ จากที่ผมต่อเข้ากับเจ้าตัวโมดูลตัวนี้นะครับ ผ่านแบตโดยตรงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการย้ายเจ้า เดย์ไลท์นะครับ มาต่อเข้ากับไฟหรี่นะครับ เพื่อให้มันติด เวลาผมเปิดไฟหรี่นะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับ เวลาเราสตาร์ทรถนะครับ หลอดไฟหรี่มันก็จะติดเลยนะครับ ซึ่ง ผม ไม่ต้องการนะครับ เพื่อผมต้องการที่จะยืดอายุการใช้งานของเจ้า เดย์ไลท์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปการเปลี่ยนจะเป็นยังไงครับ ก็มารอติดตามรับชมกันได้เลยครับนี่นะครับ ก็จะเห็นนะครับ สายที่ผมทำการต่อก็ยาวมากเลยนะครับ เดี๋ยวก็ขั้นแรกก็ให้ทำการ ปลดปลั๊กนะครับ ปลดปลั๊กตัวนี้ออก แล้วหลังจากนั้นก็ผมจะทำการคลายน็อตออก ทั้งสองตัวนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ผมทำการถอดแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็หลังจากที่ทำการถอดแล้วนะครับ ก็จะได้ชุดพวกนี้มานะครับ นี่นะครับ แล้วหลังจากนั้นมันจะเหลือเส้นเจ้าตัวสายเดย์ไลท์นะครับ ซึ่งผมทำไว้แบบนี้นะครับทำเป็นปลั๊กไว้นะครับ ก็ เดี๋ยวทำการ คลายปลดเจ้าตัว หางปลานี้นะครับ ออกมานะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ หลังจากที่ผมทำการถอดปลั๊กตัวผู้ตัวเมียนะครับ แบบนี้นะครับ ออกมาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือสายของไฟ เดย์ไลท์นะครับ ซึ่ง จะเป็นของเจ้าตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ที่ผมทำการติดตั้งไป หลังจากถอดก็จะได้แบบนี้ครับ สายไฟ2เส้นนะครับ ก็ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะย้ายนะครับ มาต่อจำกับเจ้า ไฟหน้านะครับ บริเวณนี้นะครับ ที่ผมได้ทำการต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่นะครับ หลังจากที่ผมทำการ ย้ายนะครับ เจ้าตัว ไฟเดย์ไลท์นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ทำการเสียบปลั๊กอะไรเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะใช้อยู่2สีนะครับ ก็คือ สายสีดำนะครับ แล้วก็สายสีแดงนะครับ ซึ่งจะเป็นสาย ไฟลบแล้วก็ไฟบวกนะครับ ก็ให้เราทำการ ต่อปลั๊กนะครับต่อสายไฟนะครับ โดยการบัดกรีนะครับ ก็สายสีแดงเส้นนี้นะครับ ผมก็บัดกรีเข้าเส้นสีแดงเส้นนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนสีดำนะครับ ผมก็บัดกรีเข้าสีดำครับ ก็เป็นอันเสร็จครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ปกติครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากครับ ก็ย้ายจากของเดิมมาครับ แล้วก็มาจ้ำใช้ไฟหรี่นะครับ จากตัวนี้นะครับ ก็ สามารถใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราไปทดลองเปิดดูครับ ว่าจะสามารถใช้งานได้จริงไหมนะครับ นี่นะครับ นี่คือหลอดไฟหรี่นะครับ ที่ผมทำการเปิดนะครับ นี่ก็ติดเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างก็ติดนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันใช้งานได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากมีประโยชน์หรือว่ายังไงนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านและก็ท่านอื่นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ